สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ ก็จะมาชม สะระแหน่ที่เราปลูกใส่กระถางค่ะเพื่อนๆว่ามัน โตขนาดไหนแล้วค่ะไปชมกันเลยค่ะ สะระแหน่ที่เราปลูกใส่กระถางค่ะเพื่อนๆที่เคยลงหลายคลิปมาแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ โตขนาดนี้แล้วค่ะเพื่อนๆ สวยงามด้วยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ สะระแหน่ ปลูกใส่กระถางแล้วก็ห้อยไว้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราปลูกแล้วเราห้อยไว้เป็นไม้ประดับได้เลยค่ะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าจะ เป็นแค่ผักค่ะเพื่อนๆ สามารถเอาไปแขวนโชว์ได้ค่ะเพื่อนๆ แขวนโชว์ไว้หน้าบ้านค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ สะระแหน่กินได้ด้วยค่ะ เป็นผักเคียงได้ด้วย เนี่ยค่ะเพื่อนๆสวยงามเลยค่ะ แตกกอดีเลยค่ะเพื่อนๆเขาชอบค่ะเขาชอบแบบนี้ค่ะเพื่อนๆชอบโดนแสงแดด เนี่ยค่ะแสงแดดลำไร นี่ค่ะ โตง่ายค่ะสะระแหน่โตง่าย โตง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆหลายคนก็ชอบค่ะกลิ่นของเขา สะระแหน่ค่ะเพื่อนๆสะระแหน่ สะระแหน่ที่มีความสวยงามค่ะเพื่อนๆแล้วก็กินได้ค่ะเป็นไม้ประดับได้ด้วยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะไม้ประดับได้ด้วย เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ สะระแหน่ก็เป็น ผักอีกชนิดหนึ่งค่ะที่มีกลิ่นหอมค่ะเพื่อนๆกลิ่นหอมเฉพาะตัว เป็นกลิ่นไม้มิ้นท์ค่ะเพื่อนๆกลิ่นมิ้นท์ เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆสะระแหน่ ประโยชน์ก็เยอะแยะค่ะเพื่อนๆสะระแหน่ประโยชน์ ประโยชน์เยอะแยะมากค่ะ คุณค่าทางอาหารก็เยอะค่ะเพื่อนๆ ก็ สวยงามค่ะเพื่อนๆสวยงามสะระแหน่ ก็ เพื่อนๆก็สามารถปลูกแขวนไว้อย่างนี้ได้ค่ะ บ้านไหนที่ ไม่มีที่ค่ะไม่มีที่ปลูกก็แขวนไว้แบบนี้ได้ค่ะ สวยๆค่ะ สะระแหน่ที่เราปลูกไว้ก็สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มีให้ค่ะ สวัสดีค่ะ